ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพพานิเหวะประจินันตัง พยาสัตตมนะสังนะรัง อติตังเยวะกาเมสุ อันตะโกกุรุเตวะสันติ ณ โอกาสแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ อัตมภาพ จักได้แสดงพระธรรมีคถา ซึ่งเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี พร้อมทั้งการประพฤติชอบปฏิบัติดี แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาประชุมกันในที่นี้ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย การฟังเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงไว้ในพระสูตรนั้น ก็ถือว่าเป็นการฟังเรื่องราวของผู้ปฏิบัติก่อนแบบง่ายๆ ซึ่งเรื่องราวในพระสูตรที่จะนำมาแสดงในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวของนางฟ้าตกสวรรค์ คือท่านจุติจากนางฟ้าแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ตายจากมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่ที่เดิมอีก ซึ่งเรื่องราวในพระสูตรท่านกล่าวว่า วันหนึ่ง เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประดับอยู่ในกรุงสาวัตถี วันนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงปรารภเรื่องหญิงคนหนึ่ง ชื่อปฏิปูชิกา ให้บริษัททั้งหลายฟังว่า ได้ยินว่ามีเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกองค์หนึ่ง ชื่อว่ามาราพาลี มีนางอัปสรหนึ่งพันเป็นบริวารแวดล้อมเข้าไปสู่สวนดอกไม้อันเป็นทิพย์ เทพธิดาห้าร้อยองค์ขึ้นไปเก็บดอกไม้บนต้นไม้ อีกห้าร้อยองค์ที่เหลือก็คอยรับดอกไม้ แล้วเอาไปประดับท่านมาลาพาลีเทพบุตร ขณะที่เทพธิดาห้าร้อยองค์บนต้นไม้กำลังเก็บดอกไม้อยู่นั้น เทพธิดานางหนึ่งก็ได้จุติ คือตายบนกิ่งไม้นั่นเอง สรีระของเธอดับไปเหมือนเปลวเทียนดับ แล้วไปเกิดในครรภ์ของหญิงคนหนึ่งในกรุงสาวัตถี ในขณะเวลาที่เธอเกิดแล้วโตสักหน่อย เธอก็ระลึกชาติได้ เธอก็จำได้ว่าเธอเคยเกิดเป็นนางฟ้า คือเป็นภรรยาของมาราพารีเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อเธอโตขึ้น ไม่ว่าจะทำบุญอะไร เธอก็ตั้งความปรารถนาขอไปเกิดในสำนักเดิมของสามีทุกครั้ง พอเธออายุได้สิบหกปีก็แต่งงานไปอยู่บ้านสามี เวลาที่ทำบุญอะไร เธอก็จะกล่าวคำอธิษฐานว่า สาธุ ขอส่วนบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้เราไปเกิดในสำนักของสามีด้วยเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้น จึงตั้งชื่อให้เธอว่า นางปฏิปูชิกา ซึ่งแปลว่าหญิงผู้บูชาผัว เพราะไม่ว่านางจะทำอะไรทุกอย่างก็ปรารถนาถึงผัวอย่างเดียว ทุกๆวันนางจะต้องทำความสะอาดโรงฉัน ปูเสื่อสาดอาสนะ ตั้งน้ำดื่มน้ำฉันไว้เป็นปกติ ไม่ว่าใครๆในเมืองนั้นจะทำบุญอะไร ก็จะต้องมาตามให้นางเป็นผู้จัดการให้ นางก็ทำบุญอยู่อย่างนี้จนตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้สิบเดือนก็คลอด เมื่อลูกคนแรกโตพอเดินได้ นางก็ตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง จนต่อมานางก็มีลูกถึงสี่คน อยู่มาวันหนึ่ง ตอนเช้านางก็ถวายทานบูชาพระรักษาศีลฟังธรรมตามปกติ แต่ว่าในตอนเย็นนางก็ตายด้วยโรคที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเอง แล้วนางก็ไปเกิดอยู่ในสำนักของสามีอีก คือไปเกิดในวิมานของท่านมาราภารีเทพบุตรเหมือนเดิม ส่วนเทพธิดาอื่นๆที่กำลังง่วนอยู่กับการเอาดอกไม้มาประดับท่านมาราภารีเทพบุตรอยู่ เมื่อท่านเทพบุตรเหลียวมาเห็นเทพธิดาที่เพิ่งจะปรากฏตัว เพราะว่าเธอหายไปตั้งแต่เช้า แต่เวลานี้เป็นเวลาบ่ายจึงเพิ่งจะเห็นเธอปรากฏ จึงได้ถามเธอว่า เทพธิดา เธอหายไปไหนมา ไม่เห็นหน้าตั้งแต่เช้า เมื่อเทพธิดาตอบว่า ฉันจุติขนาย เทพบุตรจึงกล่าวว่า เธอพูดเรื่องอะไร เมื่อเช้ายังเห็นหน้าเธออยู่เลย เมื่อเทพธิดายืนยันว่าที่ฉันพูดมาเป็นความจริงขนาย เทพบุตรจึงกล่าวว่า เธอไปเกิดอยู่ที่ไหน เมื่อเทพธิดาตอบว่า ฉันไปเกิดในตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถีจนาย เทพบุตรก็ถามอีกว่า เธอไปเกิดอยู่ในเมืองสาวัตถีนั้นมีอายุประมาณกี่ปี เมื่อเทพธิดายืนยันว่า ดิฉันไปเกิดอยู่ในครรภ์สิบเดือนก็คลอด เมื่อโตขึ้นอายุประมาณสิบหกปีก็แต่งงานไปอยู่บ้านสามี อยู่ต่อมาดิฉันก็คลอดบุตรถึงสี่คน เวลาที่ดิฉันทำบุญ ไม่ว่าจะถวายทานหรือรักษาศีล ดิฉันก็ตั้งความปรารถนาขอให้มาเกิดอยู่กับท่านที่นี่อีก ดังนั้นเมื่อดิฉันตายจากมนุษย์ จึงได้มาเกิดในสำนักของท่านอีกจะนาย เทพบุตรก็ถามอีกว่า อายุของพวกมนุษย์มีอายุประมาณกี่ปีจึงตาย เมื่อเทพธิดาตอบว่า พวกมนุษย์ที่มีอายุยืนที่สุดประมาณหนึ่งร้อยปีก็ตายจะนาย เทพบุตรก็ถามอีกว่า เมื่อพวกมนุษย์มีอายุแค่ประมาณหนึ่งร้อยปีก็ตาย เวลาที่พวกเขามีชีวิตอยู่ ได้พากันทำบุญทำทาน รักษาศีลเป็นต้นหรือเปล่า หรือว่าพวกเขาพากันตกอยู่ในความประมาท เทพธิดากล่าวว่า ท่านพูดอะไรจ้านาย พวกมนุษย์น้อยคนนักที่จะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีการถวายทานรักษาศีลและเจริญภาวนาเป็นปกติ พวกมนุษย์โดยส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความประมาทเป็นนิจ ไม่ค่อยพากันทำบุญทำทาน ไม่รักษาศีลและไม่พากันเจริญภาวนากันเลย พวกเขาทำเหมือนว่าเกิดมามีอายุประมาณอสงไขย ทำเหมือนว่าตัวเองจะไม่แก่จะไม่ตายอย่างนั้นจะนาย ก็เป็นอันว่าความสังเวชเป็นอันมากได้เกิดขึ้นแก่ท่านมาราภารีเทพบุตรว่า โอ้หนอ ได้ยินว่าพวกมนุษย์มีอายุไม่ถึงหนึ่งร้อยปีก็ตาย แต่เวลาพวกเขาพากันตกอยู่ในความประมาทเป็นนิจ แล้วเมื่อไรหนอ พวกเขาจึงจะได้พ้นจากความทุกข์สักที บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย การเปรียบเทียบเวลาโลกเรากับเทวโลกนั้น ท่านกล่าวว่าโลกเราหนึ่งร้อยปี เท่ากับหนึ่งวันกับคืนหนึ่ง คือนับเป็นหนึ่งวันของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดังนั้นถ้านับสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อายุของเทวดาที่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หนึ่งชาติ คือ หนึ่งพัน ปีทิพย์ ก็จะประมาณสามโกฏกับอีกหกล้านปีของอายุในโลกมนุษย์เรา ดังนั้นแม้นางปฏิปูชิกาจะจุติมาเกิดเป็นมนุษย์ จนมีลูกถึงสี่คน แล้วกลับไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่ในวิมานของท่านมาราภารีเทพบุตรอีก เวลาก็ยังไม่ถึงหนึ่งวันของเทพบุตรในชั้นดาวดึงส์นั่นเลย ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เป็นอันว่าในวันรุ่งขึ้นเมื่อภิกษุทั้งหลายเข้าไปสู่บ้าน เห็นโลงฉันไม่ได้จัด อาสนะไม่ได้ปู น้ำฉันน้ำใช้ยังไม่ได้จัดได้ตั้ง จึงได้ถามว่า ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้นางปฏิปูชิกาไปไหนเสียล่ะ ญาติโยมจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระคุณเจ้าทั้งหลายจะเห็นนางได้ยังไงล่ะ ก็เมื่อวานนี้หลังจากพระคุณเจ้าทั้งหลายฉันเสร็จแล้วก็กลับวัดไป นางก็ได้ตายในตอนเย็นนั่นเอง ก็เป็นอันว่าภิกษุทั้งหลายที่เป็นปุถุชน เมื่อได้ฟังคำนั้นแล้ว นึกถึงอุปการะของนาง จึงได้พากันร้องไห้ ส่วนพระผู้เป็นขีณาสพได้ฟังคำนั้นแล้วก็เกิดธรรมสังเวชขึ้น ดังนั้นเมื่อภิกษุเหล่านั้นฉันเสร็จแล้วก็ได้พากันไปสู่วิหาร เมื่อถวายบังคมองค์สมเด็จพระบรมศาสดาแล้วจึงได้พากันกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อว่าปฏิปูชิกานั้นตั้งแต่นางตื่นขึ้นมาไม่ว่านางจะทำอะไรทุกอย่างก็อธิษฐานขอไปอยู่กับสามีเท่านั้น บัดนี้นางปฏิปูชิกาก็ได้ตายแล้ว ตอนนี้นางไปเกิดที่ไหนหรือพระพุทธเจ้าข้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้นางปฏิปูชิกาได้ไปเกิดในสำนักแห่งสามีของนางนั่นเอง เมื่อภิกษุเหล่านี้ก็กราบทูลด้วยความสงสัยว่า ในสำนักแห่งสามีของนางไม่มีนางปฏิปูชิกาพระพุทธเจ้าข้า ดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระประทีปแก้ว จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายความจริงแล้วนางปฏิปูชิกาไม่ได้ปรารถนาถึงสามีที่เป็นมนุษย์ดอก แต่นางปรารถนาถึงมาราภารีเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผู้เป็นสามีเก่าของนางต่างหากล่ะ ตอนนี้นางเคลื่อนจากที่นี่แล้วก็ไปเกิดที่นั่นอีกเหมือนเดิม ดังนี้แล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้วจึงได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนั้นน้อยจริงๆเพราะเหตุนั่นแล ความตายจึงฆ่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่อิ่มด้วยวัตถุกามและกิเลสกามนั่นแล ให้เป็นไปในอำนาจของตน และย่อมพาเอาสัตว์ที่คร่ำครวญและล่ำไรไป ดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระประทีปแก้วก็ได้ตรัสพระคาถาที่อาตมภาพได้ยกแสดงไว้ในเบื้องต้นว่า ปุปผานิเหวะประจินันตัง พยาสัตตมนะสังนะรัง อติตังเยวะกาเมสุอันตโกกุรุเตวสัน ซึ่งแปลได้ใจความว่า มัจจุราชคือความตาย ย่อมกระทำบุคคลที่ยังมีใจข้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆ ผู้ที่ยังติดอยู่ในความสวยความงามคือกามคุณ ผู้ที่ยังไม่อิ่มในกามคุณทั้งหลายให้ตกอยู่ในอำนาจของตน บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับเรื่องที่อาตมาภาคได้นำมาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันนี้ เรื่องนี้ก็มีตัวอย่างหลายๆเรื่องที่ท่านทั้งหลายควรนำไปเป็นข้อคิดเป็นตัวอย่าง อย่างเรื่องของการทำบุญแล้วอธิษฐานที่นางปฏิปูชิกาทำเป็นตัวอย่าง ซึ่งก็สามารถทำให้เธอได้กลับไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่ในที่เดิมอีกเป็นต้น และถ้ามองกันให้ลึกลงไปอีก ทำไมนางปฏิปูชิกา ทั้งที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ในสกุลที่มีความพร้อมทุกอย่าง แต่ทำไมนางถึงอยากกลับไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่ในที่เดิมอีก เพราะว่าผู้ที่เกิดเป็นเทวดานางฟ้าย่อมจะมีความสุขสบายดีกว่าความเป็นมนุษย์ นั่นก็คือเทวดานางฟ้าไม่ต้องบริหารขันธ์ห้าเหมือนมนุษย์ ดังที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สังขาราปรมาทุกขา การบริหารขันธ์ห้าเป็นทุกข์อย่างยิ่ง และประการสำคัญถ้าเปรียบเทียบการฟังธรรมขณะที่เป็นมนุษย์กับเทวดานั้น ผู้ที่เป็นเทวดานางฟ้าได้ฟังธรรมย่อมจะบรรลุธรรมเร็วกว่าความเป็นมนุษย์หลายเท่า ดังที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแต่ละครั้ง ผู้ที่เป็นมนุษย์บรรลุธรรมมีจำนวนไม่มาก แต่ผู้ที่เป็นเทวดานางฟ้าย่อมบรรลุธรรมเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่เกิดเป็นเทวดานางฟ้าย่อมจะสามารถบรรลุธรรมได้ด้วยอานิสงส์สี่ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ในโสตานุคตาสูตร ดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้ที่ได้ทำบุญกุศลคุณงามความดีไว้แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าลังเลสงสัยในการทำกุศลคุณงามความดี ขอท่านทั้งหลายโปรดทำกุศลคุณงามความดีไปเรื่อยๆ อย่าหมดหวังปล่อยวางเสียกลางคัน แล้วท่านทั้งหลายก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญ จนถึงความสุขอย่างยิ่ง นั่นก็คือการที่เราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก คือบรรลุธรรมเข้าสู่แดนพระนิพพานในอนาคตอันใกล้นี้ ท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมนี้ อาตมาภาพก็มีความหวังตั้งใจอยู่ว่า เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเรื่องนี้แล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปคิดตริตรองหาเหตุหาผล เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ จนสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ คือการทำความดีในเขตของพระพุทธศาสนา อันจะเป็นแนวทางเพื่อเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ก็จะสมด้วยพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า สุดสูสังระพะเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาดังนี้ ดังได้แสดงมาแล้วตั้งแต่ต้นจนอวสาน ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล และความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดอันมีเหลือวิสัย อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการ ดังรับประทานแสดงมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีประการฉะนี้เทอญ